ครับผมวันนี้ผมไผ่ดำนะครับจะพาไปดูตำนานครับ มิตซู Ralliart ปลุกตำนานซึ่งห่างหายไป ประมาณ สิบเอ็ด ปีได้นะครับผมครับผมจะพาไปดูนะครับว่า Ralliart Pajero มีอะไรแตกต่างบ้างครับไปเลย สวัสดีครับผมไผ่ดำมิตซูนะครับวันนี้ผมจะพามาดูเจ้า Pajero Sport Ralliart นะครับผมนี่เลยครับเริ่มจากหน้ากระจังนี้ครับเป็นสีดำนะครับตัดกับตัวรถสีขาวนะครับผมมาดูด้าน ล่างครับด้านล่างนี้จะชายกันชนอ่า ตัวสีดำนะมีตัด ตัดสีแดงมาให้ด้วยนะครับกับโลโก้ Ralliart นี่ครับผมนี่ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ครับโลโก้ Ralliart นะครับผมมาดูด้านข้างครับผม สำหรับด้านข้างนะครับอ่าจะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับผมสีดำนะครับผมพร้อมกับตัวคิ้วล้อนี่ครับอ่าเป็นสีดำแล้วก็นี่ครับกันโคลนกันโคลนนี่จะเป็นสีแดงครับนี่จะเป็นคอนเซ็ปต์ของอ่า Ralliart เขานะครับผมครับ ด้านข้างนี้ครับก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ แดงดำนะครับผมแล้วก็มีตัว Ralliart นี่ครับของแท้มามาจาก โรงงานเลยครับผมมาดูภายในกันบ้างครับผม ภายในนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผมอ่าพร้อมกับ เบาะปรับไฟฟ้าครับผมอ่า แล้วก็จอ จอสัมผัสนะครับขนาดแปดนิ้ว เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แปด speed sport mode นะครับผมครับมาดูด้านหลังกันบ้างครับผม ครับอ่าตรงนี้ ขาดไม่ได้เลยนี่ราวหลังคานะครับจะเป็นสีดำนะครับผมพร้อมกับหลังคาเป็นสีดำเหมือนกันครับ ด้านท้ายด้านท้ายนี่ก็ จะมีสปอยเลอร์ให้นะครับสีดำตัดกับตัวรถนะครับสีขาวครับผม ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นชายกันชนด้านล่างครับเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัดกับสีแดงไฟไฟเลี้ยวนี่เป็นสีแดงครับพร้อมกับโลโก้ Ralliart ของแท้ครับผมนี่ครับ ครับดูภายในบ้างครับผม ครับสำหรับ ภายในนี่ก็จะกว้างขวางนะฮะ เบาะนั่งกว้างขวางผม ประตูไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจครับกุญแจอยู่ที่เราเนี่ยสามารถกดปุ๊บมันก็จะปิดประตูให้เลยครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า Pajero Sport Ralliart ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบรถอีกสักหนึ่งรอบนะครับผมครับไปเลยครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับเจ้า Pajero Sport RalliArt นะครับผมตัวนี้จะมีให้เลือกอยู่สองสีนะครับคือสีขาวและสีดำสำหรับเจ้า Pajero Sport Ralliart สีขาวเนี่ยนะครับในราคา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับส่วนเจ้า สีดำนะครับอยู่ในราคา หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับผมสำหรับโปรโมชั่นของผมนะครับเดือนนี้จัดไปเลยครับเน้นๆเลยนะ ฟังดีๆนะครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นครับออกรถนะใช้เงินเท่านี้นะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นครับสำหรับวันนี้ผมไผ่ดำมิตซูนะครับ อ่าขอฝากฝากติดตามผมนะครับเพจไผ่ดำมิตซูนะครับ แล้วก็ฝากเบอร์มือถือไว้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สี่ นะครับสำหรับไผ่ดำวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม